สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าด้านในเป็นอะไรนะคะ แพ็คมาดีมากๆเลยค่ะ
ไดวีโก้นะครับ
เป็น ไดชาร์จรถ toyota vigo นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมไดลูกนี้ในคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเชิญติดตามรับชมได้เลยจ้า ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้ส่งมาจากกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าด้านในมีอะไรเสียบ้างนะคะ พอเรารู้จุดเสียแล้วเราก็จะแจ้งราคาไปยังลูกค้าที่อยู่กรุงเทพก่อนนะคะ แล้วเรามาดูว่าจะได้ทำคลิปซ่อมไหมนะคะ ถ้าลูกค้าตกลงซ่อมเราก็จะทำเป็น EP 2 นะคะ คลิปนี้ก็มาดูว่ามันเสียตรงไหนเนาะ
อย่างแรกก็ให้เช็คถ่านก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่ามีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับ ก็ถ่านก็ยังมีนะครับ
ลักษณะนี้คือฐานยังไม่หมดนะคะใช้ต่อได้
ครับถ้าเรายังกดได้นี่ก็คือยังมีนะครับ ถ้าถ่านหมดก็จะอยู่ประมาณนี้นะ
นี่ถ้าลักษณะอย่างนี้คือหมดเนาะ
เขาจะอยู่ประมาณนี้หมดแล้วหน้าถ่านเขาจะดำนะครับ
เปิดออกมาแล้วอย่างนี้คือหมด
โอเค ดูร่องรอยนะ
ตัวนี้ไม่มีเขม่าไม่มีอะไรเนาะ
จากการดูร่องรอยตัวนี้หัวคอมดำนะครับ ไม่แน่ใจว่า
ช่างทองบอกว่าหัวคอมดำนะ เดี๋ยวเปิดดูก็รู้เนาะ
มันยังไงนะครับ โอ้แล้วไงนะทำไมเบี้ยวนะ เดี๋ยววัดดูนะครับ วัดค่าโอห์มก็ <coughs> ลองวัดทุ่นดูนะครับ นะครับก็ สองมานะ ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะคะ กล้องไม่เห็น เดี๋ยวนะ
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวนะ ปิดแฟลชโอเค
ในวัดแล้วนะครับเมื่อกี้เทสนะ ในขึ้นนะครับ วัดลงกาวก็ไม่ลง เดี๋ยวจะวัดเป็นค่าโอห์มนะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 2.9 ถึง 3 นะครับ ประมาณนี้นะ เห็นแล้วนะ นี่คือวัดนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ค่าโอห์มนะ
ก็ใช้ได้
อันนี้ใช้ได้ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็ มี2อย่างแล้วนะครับ ที่ใช้ได้นะ ตัวถ่านตัวทุ่นใช้ได้นะครับ ทีนี้ ก็จะมาที่แผงไดโอดนะครับ หลักๆที่เราเคยซ่อมกันนะครับ ก็เป็นแผงไดโอดนะ ก็จะทำการตัด ชุดฟินคอยออกก่อนนะครับ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจว่ามันวัดเลยได้ไหมก็ลองวัดดูนะครับ ถ้าเขาขึ้นแบบแปลกๆมั่วๆก็คือให้สันนิษฐานเลยว่า อาจจะช็อตนะครับ
ไดโอดใช่ไหมคะ
นี่นะครับ ก็ขั้นตอนการวัดถ้าเป็นแผงลบก็ให้ เป็นแผงบวกนะครับ ตัวนี้บวกนะก็ให้วัดตรงนี้เลย ตรงนี้ วัดขาไหนขาหนึ่งก็ได้ แต่วัดแค่ขาเดียวนะครับ ขานี้เด็กไก่กล้อง
แต่ถ้าเราตัดมันจะชัวร์ใช่ไหมคะช่างกอง
จะสอนวัดขา เดียวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ
ไม่ขึ้น
เห็นนะครับ อันนี้คือไม่ขึ้นนะครับ ลองสลับนะครับ สลับนะขึ้นนะครับ เห็นนะครับเดี๋ยวมาลองวัดลบดูนะครับ ลบก็เอาใส่ตัวถังไปเลย นี่นะครับ ลบจะขึ้นแบบ ขึ้นแปลกๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขายังมีชุดคัทเอาท์อยู่นะครับ โอเคก็
ให้ชัวร์ก็ตัดวัดให้ดูเลยดีกว่า
ที่ แน่ๆก็คือชุดบวกเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าจะมีปัญหาก็น่าจะที่ชุดลบนะครับ แล้วก็ตัวคัทเอาท์นะครับ ครับ เดี๋ยวก็จะมาตัดออกวัดให้ดูนะครับ ครับก็เดี๋ยว ช่างก็ประกอบฐานเข้าไปนะครับ แล้วก็ได้ขัดหัวคอมนะ เดี๋ยวมาลองก่อนถอดนะครับว่า ไฟจะชาร์จไหม เพราะถ้าตัดแล้วมันจะเหมือนรื้อของลูกค้าเนาะ ตัวนี้ข้อมูลมาค่อนข้าง บอกว่าเสียเยอะนะครับ ช่างก็เลยจะให้ละเอียดนะครับ มาแต่ใดนะครับ ตัวนี้ไฟไม่ดับนะครับ เหมือนจะดับ เหมือนจะดับเหมือนจะไม่ดับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งสายพานใหม่ก่อนนะ ครับก็อันนี้ก็มอลเล่นะครับ ถ้าจะเอาก็จะใส่ไปให้นะครับ ถ้าไม่เอาก็จะถอดนะครับ
อันนี้พูดถึงเจ้าของไดเนาะพูดถึงลูกค้านะคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ใส่โมเล่เดิมมาเนาะเราก็ไม่เห็นสภาพโมเล่เดิมนะคะ แต่คือเราต้องลองนะ มันก็ต้องใส่
อันนี้ก็
นี่คือแผงใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ช่างทองไปเชื่อมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนลองไดลูกนี้กันเลยค่ะ
ขั้นตอนการต่อก็ ลบนะครับ ตัวฐาน บวก ส่วนตัวปลั๊กนะครับ ตามนี้เลยนะครับ IG ตัว S นะครับ ก็จะเป็นไฟ2เส้นนี้นะครับ ไฟ2เส้นนี้ต้องมาครบนะครับ แล้วก็สัญญาณหลอดตัวนี้นะครับ ก็แคปปลั๊กไว้เลยนะครับ เอาไฟเข้า สัญญาณหลอดมานะครับ ไฟตอนนี้อยู่ 12.9 นะครับ เปิดนะครับ
โอเค
ครับก็ไฟชาร์จที่ 14.1 นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ โอเคครับ ลองให้ดูอีกรอบนึง
ตอนนี้ลองอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ
โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นนั้นซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ซ่อมเสร็จพร้อมส่งกรุงเทพค่ะ ใครชอบคลิปนี้เมียช่างฝากแชร์ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเมียช่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะมีรายละเอียดไดลูกนี้นะคะ จะ ลงไว้อีกคลิปหนึ่งต่อกันนี่แหละค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำเรื่องสายไฟด้วยก็เชิญรับชมได้ในคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ